ไม่อยากเสีย VAT ต้องทำธุรกิจแบบนี้ค่ะ วันนี้หลายๆคนอาจจะเพิ่งเริ่มกำลังคิดที่จะทำธุรกิจ และเราก็มีความรู้สึกว่าฉันไม่อยากจะเสียภาษีมูลค่าเพิ่มให้กับทางกรมสรรพากร ควรจะทำแบบไหนดีนะคะ คลิปนี้มีคำตอบให้นะคะ วันนี้สมมติว่าถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการให้เช่าอสังหาริมทรัพย์ อย่างเช่นให้เช่าบ้านให้เช่าคอนโดแบบนี้ค่ะ คุณก็จะได้รับสิทธิ์ยกเว้นเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่ม แม้ค่าเช่านั้นจะเกินล้านแปดก็ตามนะคะ หรือข้อสองคุณอาจจะขายพวกพืชผลทางการเกษตร ในการขายพืชผลทางการเกษตรพวกนี้ค่ะ ถ้าสมมติว่าเป็นของสดแบบเนี้ยคุณห้ามแปรรูปนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณแปรรูปปุ๊บแบบนี้ก็ไม่ได้รับสิทธิ์ยกเว้นเรื่องของ VAT นะคะ หรือข้อสามคุณอาจจะขายพวกนิตยสารหนังสือพิมพ์หรือพวกอะไรพวกอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้รับสิทธิ์ยกเว้น VAT เช่นกัน นอกจากนี้นะคะสำหรับบางคนที่บอกว่าโอเคค่ะ ถ้าแบบเราทำเริ่มแรกๆอ่ะคุณอาจจะขายอะไรก็ได้นะ แต่ถ้าการขายสินค้านั้นนะคะไม่ถึงหนึ่งล้านแปดตั้งแต่หนึ่งมกราคมถึงสามสิบเอ็ดธันวาจากรายได้ที่รับ ก็ได้รับสิทธิ์ยกเว้นไม่เสียภาษีมูลค่าเพิ่มเช่นกันนะคะ และนี่ก็คือการทำธุรกิจที่จะทำให้คุณไม่ต้องเสีย VAT เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ให้กับทางกรมสรรพากรนะคะ ถ้าอยากจะรับสาระความรู้ดีๆ ก็สามารถกดติดตามได้ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert ค่ะ และถ้าคุณไม่อยากจะพลาดสาระความรู้ดีๆ ก็สามารถกดติดตามได้ที่ แอท ไซน์ Tax Expert ค่ะ ทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆ จะส่งตรงถึงมือถือคุณจำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ